มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบลล่าหอบดอกไม้เซอร์ไพรส์หนุ่มคนนี้ค่ะ เรียกว่าทำเอาเจ้าตัวถึงกับดีใจสุดๆนะคะสำหรับโน้ตอุดม หลังจากที่นางเอกสาวเบลล่าราณีหอบดอกไม้ ช่อสวย ช่อยักษ์ เพื่อที่จะไปเซอร์ไพรส์แสดงความยินดีหลังจบโชว์เดี่ยว สิบสาม งานนี้บอกเลยค่ะว่าโมเมนต์ที่แฟนๆต่างฮือฮาหนักมาก เพราะว่าได้เห็นอาการดีใจของหนุ่มโน้ตนะคะ ที่ได้เจอกับนางเอกสาวที่ตนเองปลื้มนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ได้รับดอกไม้แล้วยังสวมกอดเบลล่าแบบตัวลอยอีกด้วยค่ะ โดยเบลล่าเองได้ลงภาพไว้พร้อมกับเขียนแคปชั่นแสดงความยินดีว่า เดี่ยว สิบสาม บุพเพอาละวาด ยินดีกับทุกความสำเร็จของเฮีย และขอบคุณสำหรับความสุขที่มอบให้กับพวกเรานะคะ เบลล่าหอบดอกไม้เซอร์ไพรส์หนุ่มคนนี้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ